สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับในคลิป Chef a Restaurant Tycoon คือเกมอะไรนะครับ ถ้าจะให้พูดกันง่ายๆเนี่ยมันคือเกมสร้างแล้วก็บริหารร้านอาหารของเรา ให้กลายจากร้านเล็กๆรูหนูเนี่ยให้ไปสู่ร้านระดับ ห้า ดาวนะครับ โดยสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าครึ่งแรกของคลิปเนี่ยจะเป็นการแนะนำเกมตามที่ผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้อธิบายไว้ในหน้าร้านค้านะครับ แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ โดยก่อนจะเข้าเนื้อหาของคลิปนะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีความคิดเห็นอื่นๆเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ โดยคำนิยามของเกมนี้นะครับก็คือการเริ่มอาชีพที่น่าตื่นเต้นในโลกแห่งการทำอาหารแบบมืออาชีพ ความทะเยอทะยานของคุณจะพาคุณจากชีวิตพ่อครัวที่ต่ำต้อยไปสู่เชฟชื่อดังระดับโลก ไม่มีอะไรจะมาขัดขวางคุณจากการตัดสินใจที่จะปีนขึ้นไปจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับประสบการณ์แซนด์บ็อกซ์ที่แท้จริง ซึ่งตัวเลือกการจัดการทั้งหมดของคุณมีความสำคัญเมื่อคุณสร้างอาณาจักรแห่งการกินของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเฮาส์ สวรรค์ของมังสวิรัติ วังพาสต้า ห้องทดลองอาหาร คุณเท่านั้นที่จะได้รู้ว่าเส้นทางใดดีที่สุดสำหรับตัวคุณ โดยเกม Chef a Restaurant Tycoon เนี่ยเราก็สามารถสร้างตัวละครของเราเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกทำเลร้านอาหารของเราเองได้ว่าจะไปตั้งตรงไหนภายในเมืองนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆก็คือ ถ้าเกิดเราเนี่ยสร้างร้านในเขตย่านการค้าเนี่ยเราก็จะได้ลูกค้าที่อยู่ในระดับกลางถึงสูงนะครับ หรือถ้าเราเนี่ยตั้งร้านในเขตพวกอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็จะมีลูกค้าประเภทคนงานนะครับ หรือพวกพนักงานบริษัทเนี่ยมาทานข้าวที่ร้านเรานะครับ แล้วก็มันยังมีลูกค้าที่แบบเจาะลึกลงไปอีกนะครับ เช่นพวกที่เป็นวีแกนหรือพวกที่กินมังสวิรัตินะครับ หรือลูกค้าที่เป็นอารมณ์เหมือนแบบนักชิมอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีลูกค้ากลุ่มที่แบบ เอ่อเขาเรียกไง กินแต่อาหารไฮเอ็นอะไรประมาณนี้นะครับ โดยลูกค้าแต่ละประเภทเนี่ยเราก็สามารถโฆษณาเรียกให้มาที่ร้านเราได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเอ่อเราไม่ได้เขาเรียกไง ตั้งร้านอยู่ในจุดที่คนกลุ่มนั้นอยู่กันเยอะนะครับ และตัวเกมเนี่ยยังสามารถออกนโยบายต่างๆภายในร้านได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างนโยบายด้านความสะอาดภายในร้านมานะครับ ก็คือ นโยบายความสะอาดในครัวเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เราสามารถไม่ต้องทำอะไรกับครัวเลยก็ได้นะครับ ไม่ทำความสะอาดเลยปล่อยหนูปล่อยแมงสาบวิ่ง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราหรือเราจะเอาแบบว่าสะอาดกริบต้องทำความสะอาดทุกครั้งสกปรกไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนการจ้างลูกจ้างเนี่ยผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังมีการที่เราเนี่ยสามารถทำอาหารในรูปแบบของเราเองได้ด้วยนะครับ หรือก็คือหมายถึง เราสามารถปรับแต่งเมนูต่างๆภายในเกมได้นั่นเอง ในส่วนของด้านการตกแต่งร้านน่ะผมมองว่า เอ่อมันยังแบบงึกๆงักๆอยู่อะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่จนเล่นไม่ไหวนะครับแต่ก็มีบางทีที่เล่นๆไปเนี่ยมันก็แบบแอบเซ็งๆนิดนึงนะครับ แล้วผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันออกแนวแบบ ให้เราอะทำร้านนี้จนลงตัวนะครับแล้วก็ย้ายไปที่ร้านใหม่ต่อเพราะว่าการเก็บค่าชื่อเสียงในเกมนี้มันมันมันไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับมันอยู่ที่ตัวเราอะอยู่ที่ตัวละครที่เราสร้างเงี้ยพอเราทำสาขานี้จนลงตัวใช่ป่ะแล้วเราก็ย้ายไปสาขาต่อไปสาขาต่อไปลงตัวปุ๊บก็ย้ายไปอีกเพื่อ เหมือนเขาเรียกว่าไงเพิ่มชื่อเสียงของเราไปเรื่อยๆอะ โดยเกมนี้เนี่ยมันมันก็ไม่ได้บังคับนะครับให้เราต้องแบบเล่นหลายสาขานะถ้าเกิดเราเราชอบที่จะแบบ เล่นสร้างร้านอาหารแค่ร้านเดียวอยู่ร้านเดียวเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็ได้นะครับไม่ผิดนะเกมมันก็ไม่ได้บังคับว่าเราต้องไปแบบทำหลายๆร้านอะไรประมาณนี้ครับแต่ผมแค่คิดว่าเอ่อพื้นที่ของร้านมันเนี่ยมันค่อนข้างเล็กอ่ะคือ จะขยายใหญ่อะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปพื้นที่มันเล็กนั่นเอง โดยถ้าถามผมนะครับว่าเกมนี้เนี่ยน่าเล่นไหมผมบอกเลยนะครับน่าเล่นแต่ถามว่าต้องซื้อเดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าเอ่อมันแล้วแต่ตัวเรามากกว่านะครับว่าอยากที่จะเล่นเกมแนวนี้หรือเปล่าเกมที่มันแบบคล้ายๆแบบ Restaurant Empire หรือเกมสมัย Facebook ที่แบบอ่าอะไรนะ Restaurant City ผมอาจจะบอกชื่อผิดนะครับเพราะเกมมันเก่ามากแล้ว แต่ถ้าเกิดเราแบบแค่อยากหาอะไรเล่นแก้เบื่อเงี้ยผมว่า รอไปอีกหน่อยแล้วกันนะครับหรือรอมันลดราคาค่อยซื้อก็ไม่เสียหายนะครับ ส่วนคะแนนเนี่ยผมให้ประมาณ เอ่อ เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ นะครับก็สนุกแต่ผมคิดว่ามันไม่สุดนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็สามารถแวะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ช่องของผมเลยนะครับเพราะว่าผมยังมีคลิปแนวนี้เนี่ยให้ดูอีกเพียบเลยนะครับยังไงก็แวะเข้าไปดูกันก่อนได้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ